สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ สิบเอ็ด มกราคม ปี หกเก้า นะครับ คลิปนี้จะมาแนวทางของฮานอยให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เป็นคอฮานอยนะครับเนาะ วันนี้วันหยุดพักผ่อนใครหลายคนนะเนาะ วันนี้วันอาทิตย์ ทุกท่านที่ยังทำงานอยู่เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับเนาะ วันนี้วันอาทิตย์ อากาศหนาวมากครับเนาะ หนาวมาก ตอนนี้เราทำทำธุระต่างจังหวัดครับเนาะ หนาวมากเลย <coughs> ตอนนี้เดือนมกรายังหนาวอยู่เลยครับเนาะ บางปีจะไม่หนาวอย่างนานขนาดปีนี้หนาวนานครับเนาะ หนาวนาน ก็ดีอย่างไม่ดีอย่างนะครับเนาะ ก็ดูแลสุขภาพครับเนาะ อากาศเย็นดูแลสุขภาพ ก็ชีวิตจะไปทางของฮานอยให้พีทางช่องที่เป็นคอฮานอยนะครับเนาะ ทางช่องเหมือนเดิม ของรัฐบาลไทยก็รอไปก่อนครับเนาะ ก็วันเสาร์หน้าครับเนาะ เสาร์หน้ารัฐบาลไทย ศึกใหญ่ศึกเงินแสนนะครับ ตัวนี้ศึกเล็กศึกเงินร้อยเงินพันไปก่อนครับเนาะ ถ้าเวลาแก้เซ็งครับเนาะ แก้เซ็ง ฮานอยมีทุกวันครับเนาะ มีทุกวันเลย ไม่หยุดครับเนาะ แต่ถ้าหยุดอาจจะเป็นช่วงสงกรานต์ถ้าจำไม่ผิดนะเนาะ ช่วงตรุษจีนประมาณนี้เนาะ ไม่ค่อยแม่นครับเนาะ เราสามไม่ค่อยแม่นเรื่องวันหยุดพวกนี้ ลงมั่งไม่ลงมั่งเนาะ ช่วงเทศกาลไม่ค่อยแม่น ข้อมูลก็ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะครับ ก็ใครมี ใครมีแม่นก่อนคอมเมนต์บอกกันได้นะครับเนาะ คอมเมนต์บอกกันได้ ช่วงนี้ก็จัดไปก่อนครับเนาะ จัดไปก่อน ก็วันนี้ก็เหมือนเดิมครับเนาะ ไม่ได้คลิปสดเหมือนเดิมมันเช่นเคย ก็คลิปพามาชมธรรมชาติสวยๆครับเนาะ ที่สะพานมิตรภาพไทยลาวครับเนาะ แห่งที่สอง สะพานมิตรภาพไทยลาวที่มุกดาหารครับเนาะ พาทุกคนมาเที่ยวครับเนาะ มาไหว้ทำบุญที่พระธาตุพนมนะครับเนาะ ก็เลยมา บรรยากาศดีมากครับเนาะ ดูจากก้อนเมฆครับเนาะ ชอบธรรมชาติแบบนี้มากเลย สูดอากาศบริสุทธิ์นะครับเนาะ ปีนี้ไม่ได้ไปครับเนาะ ปีนี้ทุกปีจะไป ปีนี้ไม่ได้ไปครับเนาะ ปีหน้าเจอกันครับเนาะ ปีหน้าค่อยเจอกัน ก็ถือว่ามาเที่ยวก็ได้เดินทางไปในตัวเหมือนเดิมครับเนาะ เหมือนทุกครั้งทุกคลิปนะครับ จะได้ไม่เบื่อ ถือซะว่าไปเที่ยวสำหรับคนไหนที่ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเนาะ ทำงานวันหยุดก็อยู่บ้านไม่ค่อยไปไหน ขี้เกียจขับรถเหนื่อย ก็ชมดูสวยๆไปด้วยกันครับเนาะ เน้นไปที่แนวทางนะครับ ก็ดูดูผลของเมื่อวานก่อนนะ เมื่อวานไม่ได้อัดคลิปให้ครับเนาะ เมื่อวานลงที่ลงในช่องชุมชนให้ทุกวันครับเนาะ ใครชอบแนวทางบ่าวสารามกดติดตามไว้ครับเนาะ กดติดตามไว้ ถ้าวันไหนมีเวลาอัดคลิปบ่าวซำติดธุระโน่นนี่นั่นก็จะลงในช่องชุมชนให้ เพราะบ่าวซำไม่มีกลุ่มนะครับเนาะ ลงช่องชุมชนให้แทน ยังไงก็เห็นนะครับเนาะ ถ้ากดติดตามลงช่องชุมชนครับเนาะ เลื่อนไปเลื่อนมาก็เจอเองครับเนาะ แต่ถ้าไม่กดติดตามเลื่อนทั้งวันก็ไม่เจอครับเนาะ ถ้าใครชอบสนใจแนวทางแนะนำให้กดติดตามไว้นะครับเนาะ กดติดตามไว้ ถ้าไม่ชอบก็ข้ามไปนะครับเนาะแนะนำสำหรับคนที่ชอบเท่านั้นนะครับ คนอื่นดูผลเมื่อวานวันเสาร์ ที่ผ่านมา รอบห้าโมงนะครับสองตัวล่างก็สี่สามสามตัวก็แปดสองหก สี่สามกับแปดสองหก สี่สามเราไม่มีครับเนาะมีแต่สี่ศูนย์สี่สองใกล้เคียงที่สุดก็สี่สองครับเนาะ ส่วนแปดสองหกครับเนาะ แปดสองหก เราก็ได้ไปเด้งหนึ่งครับเนาะเด้งหนึ่ง ตรงๆเลยเป็นตัวเน้นนะครับเนาะเป็นตัวเน้น ก็ โชคดีไปครับเนาะ โชคดีไป ใครตามก็ดีใจด้วยครับเนาะเข้ารอบแรกเลย สองหกตรงๆครับเนาะ มาที่รอบหกโมงนะครับสองตัวล่างก็แปดสาม สามตัวบนก็เจ็ดเก้าสาม สามมาทั้งบนและล่างครับเนาะเสียดายมาก เราไม่มีแปดสามเก้าสามนะครับเนาะ <coughs> เราไม่มีแปดสามเก้าสามเลย เรามีแต่หกสามครับเนาะ หกสาม หกตีลังกาเก้าตีลังกาครับเนาะ <coughs> ให้หกสามพี่เขาออกเก้าสามก็เสียดายครับเนาะ ไม่มีโชคนะครับเนาะไม่มีโชค ไม่น่ากลับหัวแล้วเนาะ ก็มาที่รอบหนึ่งทุ่มนะครับหนึ่งทุ่มรอบ วี ไอ พี นะครับเนาะ สองตัวล่างก็สองหนึ่งสามตัวบนก็สี่ห้าห้าเนาะ สองหนึ่งเราไม่มีครับเนาะ เรามีแต่สองศูนย์เป็นตัวนี้นี่ต่างหากครับเนาะเสียดายมากเฉียดไปแต้มหนึ่งครับเนาะ เสียดายอย่างแรงเลย มาที่สี่ห้าห้าครับเนาะเบิ้ลไม่ต้องพูดถึงครับเนาะถ้าเบิ้ล ตัวใครตัวมันครับเนาะถ้าเบิ้ล ช่องเราไม่มีเลขเบิ้ลนะครับเนาะ เสียดายครับเนาะ เสียดายสองหนึ่งแทนที่จะเป็นสองศูนย์ให้หน่อยก็ไม่ได้เนาะ เสียดาย นี่ลุ้นกันใหม่นะครับมาลุ้นกันใหม่สำหรับคอฮานอยนะครับเนาะ ก็สรุปจดจดไว้นะครับสรุปจดสรุปแคปก่อนเราแคปเหมือนเดิมครับเนาะลงแคปทุกคลิปนะครับพยายามฟังให้จบแล้วว่าอยู่ด้วยกันไป ให้ครบเวลานะครับเนาะ อยู่ด้วยกันไปให้ครบเวลา ถ้าอยู่ไม่ครบเวลาก็ไม่ ทำตามกฎเขาเนาะเราอยู่กับเขาไม่ได้ครับเนาะ ถ้าอยู่เขาไม่ได้เราก็ไม่ได้เจอกันครับเนาะก็ตามกฎนะครับเนาะใจเย็นๆวันนี้เด่นสองรองห้านะครับเนาะเด่นสองรองห้าจับคู่ให้ก็สองสามสองห้า สองหกสองหนึ่งเอ้ยสามหนึ่งนะครับเนาะ สามหกห้าหนึ่ง ห้าสามห้าหก ทวนอีกครั้งนะครับ ฮานอยวันนี้เด่นสองรองห้าจับคู่สองสามสองห้า สองหก สามหนึ่ง สามหกห้าหนึ่ง ห้าสามห้าหกนะครับแปดคู่ แปดคู่นี้เน้นไปที่สองสามสองห้าห้าสาม สองสามสองห้าห้าสามเน้นให้สามคู่นะครับ ก็มาที่ชุดสามตัวนะครับมีลุ้นสี่ชุดเหมือนเดิมวันนี้ก็มีหกสองสาม หกสองห้า หกห้าสาม หกห้าหนึ่งนะครับสี่ชุด สี่ชุดนี้เน้นไปที่หกสองสาม หกสองห้า หกห้าสามนะครับ สี่ชุดเน้นให้สามชุดนะครับเนาะเน้นให้สามชุด สำหรับ ฮานอยวันนี้ครับเนาะ ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับทางฮานอยทั้งชุดสองตัวสามตัวนะครับเนาะ ศึกเล็กศึกเงินร้อยเงินพันนะครับเนาะวันนี้วันอาทิตย์ นี่วันเลือกตั้งเลยเนาะก็สามารถทำธุระต่างจังหวัดวันเลือกตั้งด้วย ทางอบตทั่วประเทศนะครับเนาะ ทำธุระต่างจังหวัดนะครับ ก็ท้ายคลิปนะครับสำหรับคนงบน้อยครับเนาะก็ตัวเน้นนะครับเนาะที่ผมเน้นให้ เมื่อวันฟุกเข้าเมื่อวานนะครับเนาะ วันนี้มีสองสาม สองห้า ห้าสามนะครับ สองสาม สองห้า ห้าสาม สามคู่นะครับเนาะตัวนี้ ใครชอบใครงบน้อยนะจัดไปนะงบน้อย ไม่ลงทุนก็ไม่ได้ลุ้นนะเพราะลุ้นปากเปล่าก็ไม่มันนะเนาะลุ้นปากเปล่าก็ได้ปากเปล่าครับเนาะ ถ้าออกมาก็เสียโอกาสครับเนาะติดไปนวมไว้ครับเนาะสามคู่นี้ ติดไปนวมไว้ พอลุ้นก็เขาครับเนาะแต่ถ้าชอบพี่บ่าวสามเน้นให้คุณเลือกคู่ได้เลยเนาะบ่าวสามเน้นไม่แม่นกลัวชอบตัวอื่นมากกว่าก็จัดไปครับเนาะคนเราชอบไม่เหมือนกันครับเนาะ ว่ากันไม่ได้ครับเนาะเลือกเอาที่ชอบครับเนาะ แต่ถ้าชอบเป็นบ่าวสามก็สามคู่นี้เท่านั้นครับเนาะชอบที่สุดทำเองชอบเองก็สามคู่นี้ครับเนาะ ชอบที่สุดแต่ถ้าไม่มีตัวชอบข้ามไปนะครับเนาะชมเพื่อความบันเทิงครับเนาะรอวันต่อไป ฮานอยมีทุกวันนะครับเนาะไม่ต้องใจร้อนใจเย็นๆนะครับเนาะใจเย็นๆจัดไปครับเนาะ มีทุกวันวันละหลายรอบด้วยนะครับ ฝากไว้คลิปนี้ครับเนาะเจอกันคลิปหน้านะครับเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับ